สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมมี deck ฟาร์ม deck ใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น deck ที่ เอาการ์ดจากแพ็คใหม่ล่าสุดมาใช้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดระดับ N นะครับ คือการ์ดใบนี้นะครับ Gift Exchange นะครับ <coughs> ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ นำการ์ดหนึ่งใบในกองของเรานะครับ ออกจากเกม แล้วพอจบ turn เนี่ย เราก็จะเอาการ์ดใบนั้นส่งไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาไปไว้ในมือของฝั่งตรงข้าม ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็ต้องทำแบบเดียวกันกับเรานะครับ โดยที่เราจะเล่นผสานกับการ์ดใบนี้ครับ การ์ดสร้างสไลด์นะครับ เราจะส่งใบนี้ไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันจะใช้ใบนี้ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ จะไม่สามารถส่ง monster มาตั้งโจมตีได้นะครับ ทำให้ปิดการโจมตีของฝั่งตรงข้ามไปเลยนะครับ โอเค deck นี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือทำให้ การ์ด Gift Exchange เนี่ยขึ้นมือมาใบแรกนะครับ หรือขึ้นมาใน turn แรกๆนะครับสำคัญมากเพราะว่าเราฝากความหวังไว้กับตัวนี้นะครับ ที่รองลงมาก็คือใบนี้อย่าให้ขึ้นมือนะครับ ถ้าขึ้นมือมานี่ อาจจะแพ้ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการส่งใบนี้ไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันต้องอยู่ในกองเนาะ การ์ดใบอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ สาวน้อยก็เอามาตั้งยืนขู่ไว้นะครับ ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีเข้ามานะการ์ดเซียนี้ก็เอาไว้จั่วนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ deck นี้สามารถฟาร์มได้ทุกตัวนะครับมีอยู่ 2 ตัวที่ไม่แนะนำก็คือไคบะนะครับ เพราะว่าไคบะมีทวิตเตอร์นะครับ จะทำลายการ์ดสไลด์เราทิ้งได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ สู้ได้นะจริงๆ อีกตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือตัวทีการ์เนอร์ครับหรืออันสือนะครับ เพราะว่า นางจั่วเร็วมากนะครับ เราจะจั่วตามนางไม่ทัน เราสามารถ จั่วแข่งด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่า มันจะทำให้การ์ด มันเยอะเกินไปทำให้ Gift Exchange ไม่ขึ้นมือนะครับ เพราะนั้นก็ ผมถือว่าให้คะแนนน้อยหน่อยละกันสำหรับไคบะกับ อันสือเนาะที่เหลือ ฟาร์มได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดู replay กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็น สู้กับไมค์นะครับ สู้กับไมค์ มี replay ของ 2 ตัวให้ดูนะครับ ก็คือมีของไมค์กับของอิชิสึนะครับนะ ที่ว่าฟาร์มกันยากๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็นไมค์นะครับ โอเค จริงๆแล้ว deck นี้สามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามี skill restart นะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนการ์ดบนมือได้รอบนึง โอเคครับ เราได้ Gift Exchange มาแล้วเราก็ใช้ Gift Exchange เลือกสไลด์ออกไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเลือกออกมา1ใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ฝั่งตรงข้ามนะ อันนี้เขาส่งฟิลมาให้ผมนะครับ ผมส่งสไลด์ไปให้เขา โอเค ส่ง monster มาตัวนึงแล้วก็จะใช้การ์ดสไลด์ของเรานะครับ แล้วก็โดนตีไปก่อน <laughs> แต่เราต้องมีตัวกันนะครับโอเคเราไม่มีตัวกันแล้วก็ใช้การ์ดค้อนนะครับเปลี่ยนการ์ดบนมือได้ ข้อดีของการ์ดค้อนนะครับก็คือ <coughs> เมื่อสักครู่เห็นไหมครับว่าไมเอาการ์ดมาให้เราใช่ไหมพอเราสับการ์ดไมเข้าไปเนี่ยการ์ดไมจะกลับเข้าไปอยู่ในกองของ ตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่เวลาจั่วเนี่ยเราจะจั่วได้เท่ากับจำนวนที่เราเข้ากองนะครับซึ่งเมื่อกี้เราเอาเข้ากอง4ใบนะครับก็จะคืนมาขึ้นมาเหมือนกัน4ใบ เนาะ แต่ว่าการ์ดจะเข้าไปในกองฝั่งตรงข้ามใบหนึ่งเป็นการรีด deck อีกแบบหนึ่งนะครับทำให้ deck เราหมดเร็วขึ้นหมดเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราสามารถใช้ Gift Exchange ได้เรื่อยๆนะครับเอาไว้รีด deck ให้เรานะครับ ให้ deck เราหมดไวๆนะ เนี่ยเราก็ใช้ไปเลยครับแล้วก็เอาใบไหนก็ได้ออกไปเถอะนะครับใบที่ไม่จำเป็นนะครับเอาออกไปเลยนะครับนะ มันก็ส่งฟิลมาให้อีกแล้วนะครับเราก็ส่งอะไรไปก็ได้ครับเพราะเราไม่จำเป็นแล้วเรา มีตัวยืนแล้วนะครับถ้าเรามีตัวยืนแล้วเราก็ ยาวๆเลยนะครับ คะแนนจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 กว่าแต่ผมได้ 8,000 เพราะว่าผมใส่ฟอยล์เข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับผมใส่ฟอยล์มาด้วยนะครับการ์ด5ดาวบวกฟอยล์นะครับ6ดาวเนาะ ก็จะได้คะแนนสังเวย300นะครับบวกกับฟอยล์อีก200ก็เป็น500แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ Gift Exchange รีดการ์ดไปเรื่อยๆครับให้การ์ดในกองมันหมดเร็วขึ้นเนาะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ยิงยาวยิงยาวอย่างเดียวเลย อย่าลืมการ์ดใบนี้นะครับการ์ดจอมเวทนะครับ นะใบนี้เอาไว้ใช้เรียก Ultimate Dragon นะครับใช้เรียก Ultimate Dragon ใน Extra Deck ได้นะครับ ต้องหมอบก่อนที่จะจบเกมนะครับใบนี้เพราะว่าต้องใช้เอฟเฟกต์ในการพลิกการ์ดนะครับ ครับเราก็หมอบไปก่อนที่จะหมดการ์ดนะครับการ์ดเหลืออีก1ใบ โอเคทีนี้เราก็เรียก Ultimate Dragon ออกมาครับสังเวย monster 1ตัวนะ แล้วก็ใช้ยายปิดเกมนะครับใช้ยายคู่กับการ์ด Union นะครับ จะรวมพลังของ monster ทั้งหมดนะครับที่ตั้งโจมตีไปให้ตัวเดียวนะครับตัวที่เราเลือก ความสามารถของ Union นะครับ แล้วความสามารถของยายก็คือเปลี่ยนให้ความเสียหายนั้นเป็นเสียหายแบบเอฟเฟกต์นะครับโอเค win rate นี่ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับผมให้ประมาณ 60% แล้วกัน นะครับเพราะว่าถ้า Gift Exchange ไม่ขึ้นมือเนี่ยเปอร์เซ็นต์แพ้ก็สูงนะครับแต่ถ้าเกิด Gift Exchange ขึ้นมือเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะก็สูงเหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการเริ่มตอนแรกเลย เรามาดูกับเจสื่อนี้กันนะครับ ถ้าเราได้เล่นก่อนนี่เราจะยิ่งได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเราเล่นหลังก็คือฝั่งตรงข้ามจะลงมอนได้2ตัวซึ่งก็ ถือว่าทำ มันจะตีเราหนักนะครับถ้าเขาลงมาได้เยอะกว่า อย่างเงี้ยถือว่าขึ้นมือไม่ดีนะครับ Gift Exchange ก็ไม่มีแถมสไลด์ก็ยังขึ้นมาบนมืออีก แต่ดีหน่อยที่เรามีค้อนนะครับเราก็สับการ์ด กลับเข้าไปในกองนะครับ ตามจำนวนที่เราเลือกเนาะข้อดีของค้อนเนี้ย เปลี่ยนการ์ดตามที่เราเลือกนะครับใบไหนเราไม่อยากเอากลับเข้ากองแล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ เนี่ยการ Gift Exchange ยังไม่ขึ้นมือเลยครับ ถือว่าโอกาสแพ้ก็สูงมากเลยครับถ้าเกิด Gift Exchange ไม่ขึ้นมือเนี่ย มาแล้วครับ Gift Exchange นะเราก็เลือกสไลด์ออกไปเนาะ ส่งสไลด์ไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับเราเอา สาวน้อยมายืนขู่ไว้ก่อนนะครับ ความสามารถของตาลุงนี่คือบวกพลังเพิ่ม200ตาม คนเฝ้าสุสานในสุสานนะครับ บวกตามพวก Gravekeeper ในสุสานนะครับ โอเคเปลี่ยนการ์ดบนมือนะครับ ส่งการ์ดมันกลับเข้ากองเห็นไหมครับแต่เราก็จะจั่วได้เท่ากับจำนวนเดิมที่เราเข้ากองไป ถ้าเราเรียกตัว6ดาวได้แล้วเราก็ไล่ตบเลยครับเพราะว่ามันจะได้สร้างสไลด์มากินที่แทน นะครับเนี่ยมันจะสร้างสไลด์มากินที่แทน ตบได้ก็ตบไปนะครับ มันมี หลวงลุงคนนี้อยู่นะครับ หลวงลุงนี้พลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าตัวสุสานเยอะนะ ผมใส่ทวิตเตอร์เข้ามาด้วยเพราะว่าเอาไว้ จัดการฟิลในโควาเล่นะครับเพราะว่าฟิลในโควาเล่เนี่ยใบเนี้ย ฟิลในโควาเล่ใบเนี้ยมันจะเพิ่มพลังให้กับ การ์ดยายของเรานะครับเพราะว่ายายเราก็เป็นพวก Gravekeeper เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะตีเราแล้วนะครับเราก็ต้องลงตัวกันไปกันไว้ก่อนนะพลังมันเพิ่มขึ้นแล้ว3,000แล้ว โอเคมันจะจบเกมแล้วครับไม่มีปัญหา เปลี่ยนยายเป็นตระกูล ปลาปริญญาก็ได้นะครับ ถ้าสู้กับอิชิสึเนี่ยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเคลียร์ ฟิลในโควาเล่เนาะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แต้ม สร้างความเสียหายด้วยเอฟเฟกต์ 1,000 นะครับ โอเคครับนะ deck นี้ ถือว่ามาใหม่นะครับ แล้วก็ ใช้ฟาร์มได้ แทบทุกตัวนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่จะทำให้การฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงลองไปปรับใช้ดูกันนะครับ หลักๆก็เป็น Gift Exchange คู่กับสไลด์นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นการ์ดปิดเกมแล้วก็การ์ดเร่งจั่วหรือการ์ดสับการ์ดบนมือนะครับ มีใบนี้กับมี reload นะครับ ช่วยได้นะครับ ใส่เข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ